ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็ต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0031 บาทนะครับก็ในส่วนของราคาปัจจุบันนะครับเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับที่ราคา 0.0034 บาทนะครับซึ่งก็ได้มีแนวโน้มนะครับปรับตัวขึ้นมานะครับณแนวรับที่ราคา 0.0034 บาทนะครับที่เราได้ตีเส้นไว้นะครับก็อย่างที่เราได้อัปเดตไว้นะครับราคาก็ได้มีแนวโน้มนะครับปรับตัวลงมานะครับ ที่แนวเส้นของจุดแนวรับจุดที่1นะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันต่อนะครับ ก็สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็ มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็เป็นเหตุ จากราคาเหรียญ bitcoin นะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับอยู่ที่ 39,000 ดอลลาร์นะครับก็ทำให้ราคาของเหรียญ Altcoin นะครับเกือบทุกเหรียญนะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็สำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับ ก็มาอัปเดตในส่วนของจุดแนวรับนะครับสำหรับจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับ แนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวรับจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวรับจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0024 บาทนะครับแนวรับจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับแนวรับจุดที่6นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0020 บาทนะครับและแนวรับจุดที่7นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับซึ่งก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวรับนะครับก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับแนวต้านจุดที่5ก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับแนวต้านจุดที่6ก็อยู่ที่ราคา 0.0069 บาทนะครับซึ่งก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับก็ทั้ง2ฝั่งนะครับก็ยังไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดนี้นะครับกราฟก็สามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับก็ณตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับก็ยังคงเป็นจุดแนวรับอยู่นะครับสำหรับราคา 0.0034 บาทนะครับก็ยังคงเป็นจุดแนวรับจุดที่1นะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับการอัปเดตนะครับก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับบาทไทยและดอลลาร์นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับที่แนวต้านที่ราคา 0.0039 บาทนะครับก็สำหรับรูปแบบแนวโน้มของกราฟนะครับการปรับตัวก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับที่ราคา 0.0039 บาทนะครับที่กราฟนะครับจะปรับตัวขึ้นมาชนนะครับก็สำหรับรูปแบบของกราฟนะครับก็จะวิ่งขึ้นมานะครับตามเส้นสีน้ำเงินที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับประมาณนี้นะครับก็หลังจากนั้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวข้ามในส่วนของเส้นสีขาวนะครับสำหรับเส้นจุดนี้นะครับก็ภาวนานะครับให้ราคาเหรียญ Luna Classic นะครับมีแนวโน้มปรับตัวข้ามในส่วนของจุดแนวต้านที่ราคา 0.0039 บาทขึ้นมาให้ได้นะครับก็จุดต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของฝั่งเทรนขาขึ้นก็เป็นได้นะครับสำหรับจุดแนวโน้มนะครับก็อาจจะปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับยังไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปตามเส้นได้นะครับยังไม่มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปณแนวต้านที่ราคา 0.0039 บาทนะครับก็ในส่วนของรูปแบบการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของราคา 0.0029 บาทนะครับซึ่งเป็นในส่วนของจุดแนวรับของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับแนวรับจุดที่2นะครับก็กราฟนะครับก็จะทะลุในส่วนของราคา 0.0034 บาทนะครับซึ่งเป็นจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็จากนั้นนะครับราคาก็จะปรับตัวลงมานะครับยังจุดแนวรับจุดที่2นะครับที่ราคา 0.0029 บาทนะครับก็สำหรับการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมาตามเส้นสีขาวนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับ ก็จะวิ่งลงมาประมาณนี้นะครับก็โดยรวมนะครับของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็เป็นเพียงแนวโน้มนะครับการวิ่งของกราฟนะครับจุดไหนเป็นจุดแนวรับนะครับและแนวต้านคือจุดไหนนะครับและการวิ่งของกราฟนะครับกราฟจะ พุ่งไปยังจุดไหนต่อนะครับจะเห็นได้ตามภาพเลยนะครับก็จากที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝั่งแนวโน้มเทรนขาขึ้นหรือฝั่งแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จะเห็นได้ว่าราคานะครับก็จะปรับตัวลงมาชิดเส้นนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถดูได้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับก็ จะทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมถึงจุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับ ว่าจุดเส้นตัดคือจุดไหนนะครับ และกราฟจะพุ่งไปยังจุดไหนต่อนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ และถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลใหม่ๆนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในส่วนของ การอัปเดตจุดนี้นะครับ ก็ในจุดนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับระมัดระวังในส่วนของการลงทุนกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ